คนนี้บอกว่าเอาเลขแบบที่เกี่ยวกับโชคลาภมันต้องมาเช็คก่อน ว่าคุณเป็นประเภทที่เล่นโชคลาภได้จริงหรือเปล่า บางคน คือเอาจริงถ้าจะใส่โชคลาภใส่ให้ได้ทุกคน แต่มันจะมีเหตุที่ว่าสมมุติใส่ไปเสร็จ ถ้าคนคนนั้นน่ะมันระบุไว้ว่าตั้งแต่เกิดว่าคุณต้องทำงานให้ได้ตังค์ถ้าใส่โชคลาภไปมันจะมีเหตุให้เสียครับ ไม่เสียที่ตัวเสียรอบคนอื่นรอบตัวหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีเหตุอัตโนมัติเลย ที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไอ้เลขเกี่ยวกับโชคลาภอ่ะ มันมาพร้อมความซวยรู้จักไหม ทุกขลาภอ่ะ พอได้ปุ๊บซวยบางคนอาจจะซวยเพราะเจ็บตัวบางคนอาจจะ มีเหตุให้ต้องไปจ่ายออกหรืออาจจะต้อง มีการเฉี่ยวชนอะไรก็แล้วแต่คุณก็ต้องไปเสียตังค์อยู่ดี เพราะฉะนั้นเรื่องโชคลาภไปมูเอามูไม่ได้ก็มาเช็คก่อนมีแค่นี้ ตัวเลขชื่อบางคนน่ะเฉียวตลอดเลย อาจจะติดที่ชื่อก็ได้ถ้ามันขึ้นว่าเป็นศัตรูกับ โชคลาภคุณคิดว่าคุณจะถูกไหมอ่ะมันก็ไม่ใช่ปะ เพราะฉะนั้นอยากรู้เช็คทักหลังบ้านครับ แล้วก็ถ้าผมบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าใส่ให้ได้ มันก็จะขึ้นบางทีมันอาจจะ ทำให้มีโชคเพิ่มขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะทำได้มันจะมีอยู่ประมาณ 30-40% ที่ไม่สามารถใส่โชคลาภได้เพราะว่าถ้าใส่ปุ๊บคุณจะมีเหตุมีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่ หรืออาจจะป่วยอะไรก็แล้วแต่มันขึ้นแล้วแต่คนเลยนะ แต่จะมีอยู่บางชุดที่สามารถมีโชคลาภได้แต่มันก็จะมาในเหตุที่ ไม่เหมือนกันเช่น บางคนถูกหวยแต่ บางคนถูกปุ๊บ แต่ว่างานไม่เข้า บางคนได้งานเยอะ ไอ้โชคลาภก็ไม่ได้อยู่ดีมันก็แล้วแต่คน แต่ถ้าถามว่าให้ผมให้เลขโชคลาภไป รับรองมีปัญหาแน่นอน คือ มันมีเลขชุดหนึ่งอะที่ให้ได้แต่ว่าเอาไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ ชีวิตคุณจะพังซะเปล่าๆนึกออกไหม มันมี ข้อเสียของมันอยู่ ไม่ควรใช้ อย่าใช้เลยดีกว่า อ่ะมันจะมีบางคนถ้าใส่เลขโชคลาภเข้าไป คุณจะตกเป็นที่2ตลอดคุณเอาอ่ะบางทีมันก็ไม่คุ้มถูกไหม ใช่ป่ะ หรืออาจจะโดนอะไรเทาๆเล่นงานอ่ะถ้าดวงตกมากๆคุณอาจจะหนักหน่วงเลยก็ได้นึกออกป่ะถ้าเทาๆเล่นงานนี่ อาจจะไปเข้าตารางก็ได้นะใช่ไหม เพราะฉะนั้น บางทีไม่น่าวัดครับของพวกนี้ อยากเช็คฟรีทักหลังบ้าน กดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด repost ด้วยนะครับ อยากดูรีวิวไปดูแอปฟ้าครับ มีลิงก์อยู่ หรือถ้าไม่มีลิงก์คุณต้องไป search เอาอะ ไปลองดู เช็คฟรีทักหลังบ้าน กดติดตามไว้แล้วผมก็จะตอบให้แล้วกันนะ ถ้าไม่กดติดตามอาจจะโดนบล็อกไปก็ได้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ไม่ไลฟ์นะครับ ยาวๆไป เพราะว่า TikTok มันมีปัญหาอยู่ โอเคนะครับ แล้วก็มีคอนเทนต์อื่นต้องไปทำด้วย อาจจะต้องไปตัดต่อคลิปด้านอื่น ซึ่งไม่เกี่ยวกับด้านเนี้ย โอเค ขอบคุณครับ